เมื่อวานมีหนึ่งตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของโควิดในไทย นั่นคือตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมที่ ถึง 20,000 รายแล้วนะคะ ตอกย้ำให้เราได้นึกถึง ความสูญเสียและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโรคนี้นะคะ และในจำนวน 20,000 คนที่เสียชีวิตไปมีประมาณ 200 คนนะคะที่เป็นร่างหรือว่าเป็นผู้เสียชีวิตที่ไม่มีญาติ ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มแอดมินเพจสายไหมต้องรอดก็ได้ทำพิธีเพื่อที่จะนำกระดูกผู้เสียชีวิตจำนวนนี้นะคะไปลอยอังคาร โดยห่อเท่ากระดูกที่กองซ้อนกันอยู่กลางลำเรือ 246 ห่อ คือจำนวนของผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 246 คนที่ไม่มีญาติมารับ เช้าวันนี้ทางพระครูสรพันธ์พิสุทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณาราม ก็ร่วมกับแอดมินเพจสายไหมต้องรอด จัดทำพิธีทางศาสนาจากนั้นก็นำห่อเท่ากระดูกทั้งหมดลงเรือเพื่อนำไปลอยอังคารกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณหน้าวัดมหาวงศ์จังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อปล่อยลงทะเลเนี่ยก็จะเย็นนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ซึ่งแอดมินเพจสายไหมต้องรอดระบุนะคะว่า
สุวรรณารามโดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ
เหตุที่ไร้ญาติมารับเท่ากระดูกก็มีเนื่องจากบางรายญาติอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมารับ
ท่านได้เมตตา ร่วมจัดพิธี
ก็เลยมอบหมายให้ทางทีมงานช่วยทำบุญทางศาสนาให้ หรือบางรายก็เสียชีวิตกันหมดทั้งครอบครัว
246 รายเนี่ยมันไม่เป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่มันหมายรวมถึง สมาชิกในครอบครัวของใครคนใดคนหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวของพี่เพื่อนน้องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในฐานะเพจสายไหมต้องรอดก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะครับ และวันนี้ก็จะส่งทุกดวงวิญญาณนะครับ ไปสู่สุคตินะครับ โดยมีทีมพวกเราทุกคนทีมจากวัดเกาะสุวรรณารามก็จะไปร่วมส่งกันนะครับ วันนี้ที่ ปากน้ำสมุทรปราการนะครับ
ส่วนที่บ้านยูโย ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ก็มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตจากโควิดแล้ว 40 ราย ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ส่งผลให้กูโบประจำหมู่บ้านไม่เพียงพอที่จะฝังศพ ต้องมีการนำดินมาถมเพิ่ม ล่าสุดถมเพิ่มเป็นรอบที่ 3 แล้ว และอิหม่ามประจำมัสยิดยอมรับนะคะว่ากูโบแห่งนี้กำลังได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากเป็นพื้นที่ต่ำ ดังนั้นเมื่อมีฝนตกลงมาน้ำจึงขังภายในดิน เป็นสาเหตุให้กำแพงโดยรอบสุสานพังลงมา
บางคนว่าโอ้ทำไมมาฝังโควิดตรงนี้เหรอไม่มีที่อื่นเหรอ แต่ก็ว่าจะตอบยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่ากูโบนี่แม่ เป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว
อืม
จะไปฝังที่ไหนอ่ะถ้าเราไปฝังที่อื่นก็โมโหคนที่อื่น
และสาเหตุที่เราถมสามชั้นนี้ใช่ไหมครับที่ทำให้กำแพงนี้พังลงไป
น่าใช่
สาเหตุเพราะอะไรครับที่เราต้องถมก็คือคนเสียชีวิตเยอะ
คนเสียชีวิตเยอะ
ส่วนคลัสเตอร์การระบาดใหม่ๆก็มีข้อน่าสังเกตนะคะว่ามักจะอยู่ในช่วงงานพิธีหรือว่างานประเพณีทางศาสนาต่างๆที่คนมารวมตัวกันเยอะๆอย่างเช่นที่จังหวัดพะเยาพบผู้ป่วย 48 คนเป็นผู้ป่วยจากคลัสเตอร์ที่ไปร่วมงานศพที่บ้านสันติสุขอำเภอขุนควนขออภัยค่ะตำบลขุนควนอำเภอปงถึง 46 คนซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะเนื่องจากเป็นหมู่บ้านชนเผ่า เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ 20 ราย ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็คือคุณหมออภิชัยลิมานนท์บอกว่าคลัสเตอร์นี้ติดมาจากงานศพนะคะซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อจำนวน 92 รายจากการตั้งจุดตรวจคัดกรอง 3 จุดแล้วก็มีการลงพื้นที่ตรวจหาเชิงรุกให้กับประชาชนด้วยนอกเหนือจากคลัสเตอร์งานศพงานบุญกฐินและงานขึ้นบ้านใหม่ที่พบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วขณะนี้ได้รับรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกุฉินารายณ์อีกค่ะว่าพบคลัสเตอร์งานแต่ง 2 งานเบื้องต้นมีผู้ติดเชื้อแล้วหลายคน ส่วนภาพรวมของทั้งประเทศวันนี้ศบครายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด 6,343 รายเสียชีวิต 45 รายค่ะ โดยจำนวนผู้ได้รับวัคซีนดูนิดหนึ่งนะคะถึงไหนแล้วเอาแค่ 2 เข็มนะคะอยู่ที่ 37 ล้านรายค่ะ ส่วนในต่างประเทศซึ่งแม้จะเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไปได้เยอะนะคะบางประเทศ60% 70%แต่ว่าก็ยังพบการกลับมาการระบาดนะคะไปดูในยุโรปก่อนซึ่ง WHO ระบุก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการระบาดโลกโดยเฉพาะในหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงก่อนหน้านี้มีการรายงานการระบาดหนักในเยอรมนีนะคะล่าสุดที่ได้รับความสนใจก็คือในประเทศออสเตรียนะคะโดยรัฐบาลออสเตรียได้ออกประกาศสำหรับประชาชนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะจะมีการจำกัดการใช้ชีวิตก็คือห้ามออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นซึ่งการประกาศดังกล่าวก็ทำให้เกิดการประท้วงทันทีโดยชาว ออสเตรียในกรุงเวียนนาออกมาประท้วงไม่เห็นด้วยกับคำสั่งควบคุมการระบาดของโรคโควิดของรัฐบาลนะคะที่ออกมาประท้วงเพราะว่าหลายคนชี้ว่าคำสั่งดังกล่าวเนี่ยริดรอนสิทธิเสรีภาพแล้วก็ฉุกละหุกด้วยเพราะว่าประกาศวันอาทิตย์แล้วก็เริ่มใช้วันจันทร์ทันทีคำสั่งดังกล่าวคืออะไรคำสั่งของรัฐบาลออสเตรียระบุนะคะว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันอาทิตย์เป็นต้นไปผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจะต้องกักตัวในบ้าน 10 วันออกจากบ้านได้เฉพาะไปซื้ออาหารทำงานหรือออกกำลังกายเท่านั้นส่วนกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นการนั่งทานอาหารในร้านเดินช้อปปิ้งในห้างถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนไม่สามารถทำได้
Ich bin heute hier, weil ich einfach für meine Grundrechte kämpfen möchte und dass die weiter bestehen können. Diese Maßnahmen sind absolut diskriminierend, angefangen von der Impfpflicht im Gesundheitspersonal. Welche Berufsgruppe kommt denn als nächstes, die gezwungen wird?
Mein Körper, unsere Körper, das sind noch immer unsere Entscheidungen, die wir treffen darüber und über unsere Gesundheit genauso. Und es ist einfach absolut diskriminierend, was hier passiert gerade.
ตอนนี้ออสเตรียกำลังพบการติดเชื้อ ในขาขึ้นนะคะโดยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบเพิ่ม 11,552 รายก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าก่อนหน้านั้นอยู่หลักพันมาโดยตลอดโดยในช่วง 7 วันที่ผ่านมายอดเฉลี่ยนะคะติดเชื้อที่ 775 คนต่อประชากรแสนคนซึ่งถือว่าสูงมากเพิ่มจากยอดของสัปดาห์ก่อนที่อัตราการติดอยู่ที่ 528 คนต่อประชากรแสนคนถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเยอรมนีเนี่ยอัตราติดเชื้อของเยอรมนีอยู่ที่ 277 ต่อประชากรแสนคนที่ออสเตรียนี่เกือบ 2 เท่านะคะซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รัฐบาลออสเตรียต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการห้ามไม่ให้คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนออกมาทำกิจกรรมบางอย่างนอกบ้าน
Ab morgen muss jede
Und während die Inzidenz für geimpfte Menschen glücklicherweise rückläufig ist, steigt sie bei den Ungeimpften weiterhin exponentiell an. Derzeit liegt die Inzidenz bei den Ungeimpften in der Altersgruppe von 18- bis 59-Jährigen bei über 1700. Daher haben wir heute beschlossen, dass ab morgen, Montag 0 Uhr, in Österreich ein Lockdown für Ungeimpfte gilt.
และเป็นที่น่าสังเกตนะคะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปออสเตรียเป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนน้อยที่สุดดูการเปรียบเทียบหน่อยนะคะคนที่ได้รับวัคซีนในออสเตรียเนี่ย63% จากประชากรทั้งหมดได้รับ2เข็มนะคะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศโปรตุเกสเนี่ยคนได้รับ2เข็มแล้วมีถึง 88% ส่วนสเปนได้ 80% และเดนมาร์กได้ 76% จะเห็นนะคะว่าในบรรดากลุ่มประเทศของสหภาพยุโรปออสเตรียอยู่รั้งท้ายที่สุด แต่ว่าถึงแม้ประเทศที่ฉีดได้เยอะๆอย่างเนเธอร์แลนด์ที่ฉีดได้73%ก็ยังต้องเผชิญกับการระบาดรอบใหม่แล้วต้องมีการออกมาตรการคล้ายๆกับจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งแน่นอนทำให้เกิดการประท้วงทันทีในประเทศที่ถือเรื่องของสิทธิเสรีภาพเหนือสิ่งอื่นใดนะคะนี่คือการประท้วงการ ล็อกดาวน์ของประชาชนในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะโดยเสาร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีมาร์ครัตได้ประกาศล็อกดาวน์พื้นที่บางส่วนแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นเป็นเวลานาน 3 สัปดาห์ทำให้ประชาชนในกรุงอัมสเตอร์ดัมออกมาประท้วงทันทีนะคะ ฉีดวัคซีนสูงนะคะ72%ของประชากรที่ได้รับ2เข็มแล้วแต่ก็ยังต้อง มีการระบาดที่ค่อนข้างสูงที่นี่นะคะโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลส่วนใหญ่เป็นคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลต้องพยายามรณรงค์ให้คนออกไปฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่นั่นก็อยู่ที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานอยู่ที่ 12,024 รายค่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าไปดูประเด็นร้อนที่สุดในขณะนี้ก็คือสถานการณ์ชายแดนโปแลนด์และก็เบลารุสนะคะซึ่งขณะนี้กำลังตึงเครียดอย่างหนักหลังจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสหภาพยุโรปมีการประกาศนะคะว่าจะคว่ำบาตรเบลารุสเพิ่มเติมซึ่งแน่นอนจะเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับเบลารุสในการที่จะทำอะไรบางอย่างที่มากขึ้นหรือไม่กับผู้ลี้ภัยพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามค่ะ